สวัสดีเพื่อนๆยัง
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาแนะนำของเล่นเลยครับ
เบ้ไอ้ปอมเล่นโป๊ส้ม ปะปิ๊บปิ๊บปล่อยเวท
นะมีกี่ตัวครับโอ้
13โปเบแปดเป็นเอ็ดเหม็นปะเบ
โห แป๊บนึงนะ ถ่ายกันนะโอ้โหมีทุกตัวเลยเหรอเนี่ย
ครับ
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
เป่าเป่าเหม็นเบนครับ เพราะว่าบาบาโปกมากเป่า
ซื้อมาจากอะไรนะเป่าเปาเหรอ
บาบาโปกมากไม่บอกไม่แบน
กี่บาทครับ
100
40 บาท
141 บาท
แนะนำเพื่อนเลยตัวแรกคือชื่ออะไรเปล่ารู้จักเปล่า
ไม่ว่าแบบอะไรเบแต่มีปั๊มโบโปส้ม
ไหนไหนตำรวจ
ปั๊มโบโปเวฟ แต่ว่ามีอะไรไม่รู้ปลายปั๊ม
ตำรวจ
แล้วพี่ปล่อยเวทปลายปั๊มหรือเปล่า
เหรอ เป็นกลายพันธุ์เหรอ
มีปลายปั๊มมาแบบโปส้ม
อืม
ปลายปั๊มมาแบบโปส้มไอ้ก็แมนไปเบ
อืม
อะไรมีลัมโป้ผมเป็นอะไรปกด้วยปอบมันเหม็นบ่อยป่ะเรียกอะไร
ใครช่วยตอบคอมเมนต์เหรอ
ครับ
ว่าเป็นตัวอะไรเหรอ
ใช่ มันโบอะไรไม่รู้เป็ดสมาโปไหม
ไหนเอาให้เพื่อนดูทีละตัวสิ
พี่ปล่อยเวท
แล้วมีตัวไหนแนะนำอีกครับ
พี่สามโอ ก็ว่า
เอา เอาเข้ามาใกล้ๆกล้องอย่างนั้นละ
แบบร้ายแบบ ไอ้ป้าพี่ปล่อยเวทผมเป็นบัม
อ๋อ ชอบตัวไหนที่สุดครับ
นี่ อันนี้แบบแต่ว่ามันแบบปี้ออกเปรี้ยวแบบ
โอ้ แปลกที่สุดเลยเหรอ
อันนี้ไม่เหม็นบัมไม่บอกโปปล่อย ว่ามันแบบเป็นแบบว่าโมมแบบไม่มีว่าโมมบอกโปว่ามันมีเบ
อ๋ออันนี้เป็นตัวร้ายหรือตัวดีครับ
โปร้ายแบบ
ตัวร้ายหมดเลยเหรอ
โปปีโปบัมโมมครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเอาอีกคลิปหนึ่งใช่ไหม
เอาอีกเล็กเมม
อืมอ่ะ
แบบมีว่ามีแบบใหม่
ไหนครับ
ปะปีไอเปาเปาผมมีแบบ
เพราะแปลกตรงไหนลูก
ตรงไม่มีโปส้มแบบเดียว
อ๋อมีแค่ฐานเหรอ
สาม
แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
ครับ แบบไม่บอกว่าเมมาทำไมเปรี้ยวแบบนี้
เหรอหน้าเป็นอะไรนะ
มาเปรี้ยวแบบนี้
หน้าเบี้ยวโอ้โห ให้เพื่อนดูเนาะเดี๋ยว
นี่เวแมนแต่ปกติโปไหวแต่ทำไมเว็บปมแบบนี้แบบตี
ซีแมนเหรอ
ซีแมนโปไหวมากแต่ตอนนี้โปเว็บแล้วแหวะ
อืม
โปเว็บตาเป้นแล้วแหวะ
ตัวเล็กของเพื่อนเลย
ไป
อันนี้เป็น3ตัว รวมกัน
พี่สามโอ้โรมกัน
อ๋อ วันนี้มาแนะนำแค่นี้นะใช่ป่ะ
ครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ
บาย ครับ